มาดูองง่นปลูกง่ายได้กินไวตอนนี้ผมอยู่ที่ไรอ่อง่นคุณหวานอยู่ที่เขาใหญ่นะครับตอนนี้จะพามาชมองง่นสายพันธุ์จากยูเครนนี่คือวีเลสนะครับเด่ปลูกได้ในประเทศยูเครนรัสเซียและก็เบลารุสอยู่แถบนั้นแต่ว่าตอนนี้เอามาปลูกได้ในบ้านเราโดยเฉพาะที่นี่ก็คือไรอ่อง่นคุณหวานเขาใหญ่นะครับวีเลสเป็นพันธุ์องง่นเนี่ยคล้ายๆกับช่อข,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 ของอินทผลัม นะดกมากและก็ช่อใหญ่ช่อยาวจะเป็นสีแดงแชมพูเรื่อเๆลักษณะพิเศษของวีเลสตัวนี้ออกลูกง่ายมากเลยช่อใหญ่หอมขึ้นจมูกและก็ทนโรคทนแรงแต่ว่ามีจุดอ่อนคือไม่ทนต่อความชื้นสูงนี่แค่8เดือนเศษๆได้ขนาดนี้เดี๋ยวดูนะฮะดูช่อนี้นะครับใหญ่นะครับ,น,รบน้ำหนักของช่อนี่นะครับจะประมาณสัก500กรัมขึ้นไปท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกองุ่นนี่นะครับผมแนะนําอันนี้คือเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะลองปลูกนะฮะ เพราะว่าปลูกง่ายมากผลอย่างที่บอกว่าสีชมพูอมแดงนะฮะอย่างนี้กลิ่นนี่หอมขึ้นจมูกเลยนะครับหลังการตัด<อ>แต่งนี่นะครับก็ใช้เวลาประมาณแค่90วันถึง105วันเท่านั้นปลูกง่ายออกลูกไวต้องวีเลสตัวนี้นะครับสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เพจไรอ่างุ่นคุณหวานหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ081 8088745อีกทีนะครับ081 8088745่า80งุนคุณหวานเขาใหญ่